เรื่องจริงประเทศอินเดียที่คุณอาจยังไม่เคยได้รู้อินเดียเป็นประเทศที่มีอารยธรรมโดดเด่นหลายคนอาจได้ยินชื่อเสียงของอินเดียในเรื่องของความแออัดสุขอนามัยที่ไม่สะอาดสักเท่าไรแต่อกไว้ตรงนี้เลยว่ายังมีมุมดีๆและอีกหลายเรื่องที่น่าทึ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาทำความรู้จักกับประเทศอินเดียกัน หนึ่ง อินเดียมีขนาดพื้นที่เป็นหนึ่งในสามของสหรัฐอเมริกาแต่มีประชากรมากถึง หนึ่งพันล้านสามร้อยล้านกว่าคนมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีการเพิ่มจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกอีกด้วยสองอินเดียเคยเป็นเกาะมาก่อนเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีที่แล้วอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานาที่เคลื่อนตัวออกจากกันห้าสิบล้านปีต่อมาพื้นแผ่นดินส่วนนั้นก็ลอยมาเชื่อมเข้ากับทวีปเอเชียและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นภูเขาหิมาลัยสามภาษาราชการคือฮินดีและอังกฤษแต่ยังมีภาษาอื่นๆรวมแล้วกว่า สองพัน ภาษาเช่น ภาษากอนกานีภาษาโดกรีและภาษาเนปาลี เป็นต้น สี่ ทุกศาสนาสำคัญมีครบที่อินเดียคนอินเดียนับถือศาสนาฮินดูประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นศาสนาอื่นๆเช่นซิกพุทธเชนคริสต์และโซโลฮัสเตอร์ ห้า รู้หรือไม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอินเดียมี ไอ คิว สูงเป็นจำนวนมากกว่าประชากรของสหรัฐอเมริกา หก เครื่องเทศบนโลกใบนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากประเทศอินเดียและคนอินเดียชอบเครื่องเทศมากในการปรุงอาหาร เจ็ดการกินมังสวิรัติเป็นลัทธิหนึ่งของศาสนาฮินดูจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอินเดียเป็นมังสวิรัติ แปด เมืองนิวเดลีเป็นเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกการใช้ชีวิตอยู่ในนิวเดลีเพียงหนึ่งวันจะเท่ากับว่าคุณสูบบุหรี่ สี่สิบสี่ มวน เก้า อินเดียเป็นประเทศที่มีโทรศัพท์มือถือมากกว่าห้องน้ำเสียอีกเพราะด้วยจำนวนประชากรที่มีจำนวนมากการที่มีโทรศัพท์มือถือใช้กันแทบทุกคนจึงมีจำนวนมือถือมากกว่าห้องน้ำสิบ ชาวอินเดียถือว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เพราะในศาสนาฮินดูเชื่อว่าวัวเป็นพาหนะของเทพเจ้าทำให้มีกฎและประเพณีแปลกๆเกี่ยวกับวัวมากมายอย่างการฆ่าวัวที่ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายแถมยังมีกระทรวงวัวที่มีหน้าที่ปกป้อง คุ้มครองวัวนอกจากนี้ยังมีวันหยุดวัวและวัวยังแต่งงานได้อีกด้วย สิบเอ็ด ใช้ประโยชน์จากวัวได้อย่างคุ้มค่ารวมถึงฉี่และขี้ของวัวโดยเชื่อว่าฉี่ของวัวนั้นดื่มแล้วจะแข็งแรงมีการเอามาทำเป็นยาสีฟันสบู่ล้างหน้าส่วนหนอขี้วัวก็เอามาทำผงสีฟันขัดทองเหลืองและนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้ด้วย สิบสอง อินเดียเป็นประเทศที่มีเครือข่ายไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีที่ทำการไปรษณีย์ถึง หนึ่ง แสนห้าหมื่น แห่ง สิบสาม ห้ามผู้หญิงเต้นในผับหรือบาร์หากถูกจับได้ต้องเสียค่าปรับขั้นต่ำ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐและอาจต้องจำคุก สาม ปีเพราะรัฐบาลถือว่าเป็นการค้าประเวณี สิบสี่ ขับถ่ายกันกลางแจ้งถือเป็นเรื่องปกติรัฐบาลจึงได้สร้างห้องน้ำให้แต่คนก็ไม่ยอมใช้เพราะเชื่อว่าในห้องน้ำมีวิญญาณยาอยู่จึงต้องเปลี่ยนมาทำส้วมแบบไม่มีห้องปิดตั้งไว้กลางแจ้งซะเลย สิบห้า คนอินเดียรู้สึกว่าการใช้กระดาษชำระเช็ดก้นนั้นเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงและการใช้น้ำราดแล้วเอามือซ้ายล้างก้นนั้นจะล้างได้สะอาดกว่าพวกเขาจึงไม่ใช้มือซ้ายในการกินข้าว สิบหก ตำรวจที่อินเดียจะได้เงินพิเศษเพิ่มหากไว้หนวดไว้เคราเพราะจะดูน่าเคารพน่าเชื่อถือแต่ถ้าเป็นบ้านเราคงบอกว่าไว้หนวดไว้เคราอย่างกับโจร สิบเจ็ด เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกทั้งหมดนี้คือ สิบเจ็ด เรื่องจริงของประเทศอินเดียฝากกดติดตามผลงานหวังว่าทุกคนจะช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ